สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันเรื่องบอร์ดจราจรกันต่อนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงบอร์ดก่อนถึงทางรถไฟนะคะ เราจะมาพูดถึงบอร์ดจราจรก่อนที่จะถึงทางรถไฟนะคะ และก็เราจะมาพูดถึงสัญลักษณ์ที่ใช้มือนะคะว่ารถฝั่งไหนควรจะหยุดนะคะ สัญลักษณ์การใช้มือนะคะ ตามรูปภาพที่เห็นนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกันในแบบฝึกหัดนะคะ เอาละค่ะ เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปเลยนะคะ ข้อ 43 Hoeveel meter ben u nog verwijderd van de overweg นะคะ นั่นก็คือข้อนี้เขาถามว่า ป้ายจราจรนี้นะคะ เหลืออีกกี่เมตรก่อนที่เราจะถึงทางรถไฟนะคะ ป้ายนี้เขาถามว่า เหลืออีกกี่เมตรที่เราจะถึงทางรถไฟนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าข้อนี้เหลืออีกกี่เมตรก่อนที่เราจะถึงทางรถไฟคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ เหลืออีก 80 เมตรนะคะ ก่อนที่เราจะถึงทางรถไฟค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าทำไมถึงเหลืออีก 80 เมตร ก่อนที่จะถึงทางรถไฟนะคะให้เพื่อนๆพี่ๆสังเกตขีดสีแดงที่ทับอยู่ตรงเสาสีขาวนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆสังเกตตรงนี้ 1 ขีดเท่ากับ 80 เมตร แต่ในข้อสอบบางข้ออาจจะมี 2 ขีดหรือ 3 ขีด ก็ให้เพื่อนๆพี่ๆเพิ่มขึ้นไปครั้งละ 80 นะคะ ถ้า 2 ขีดนั่นก็คือ 160 เมตรนะคะ ถ้ามีขีดเดียวเหมือนข้อนี้ พี่ๆเพื่อนๆก็เติมตัวเลขลงไปเลยค่ะว่า 80 นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อ 44 Waarvoor waarschuwt dit verkeersteken นะคะ นั่นก็คือ ข้อนี้เขาถามว่า บอร์ดนี้นะคะ เตือนเกี่ยวกับอะไรนะคะ บอร์ดนี้เตือนเกี่ยวกับอะไรนะคะ ข้อ A voor een overweg met een spoor นะคะ นั่นก็คือเขาบอกว่า พูดถึงรางรถไฟที่มี1รางนะคะ หรือ1สปอร์นั่นเองนะคะ ข้อ B voor een overweg met twee sporen นะคะ นั่นก็คือเขาบอกว่าพูดถึงทางรถไฟที่มี2 sporen นะคะ หรือว่าที่มี2รางนั่นเองค่ะ ข้อ C voor een overweg met twee of meer sporen นะคะ นั่นก็คือพูดถึงทางรถไฟที่มี2รางหรือมากกว่า2รางนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าคำตอบข้อนี้ข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะ ระหว่าง1ราง 2ราง หรือมากกว่า2รางคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C นะคะ Overweg met twee of meer sporen นะคะ นั่นก็คือเขาพูดถึงรางรถไฟที่มีตั้งแต่2ราง หรือมากกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราจะสังเกตได้ยังไงว่า ทางรถไฟมี1รางหรือมีตั้งแต่2รางหรือมากกว่านะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆสังเกตนะคะ กากบาทที่อยู่ด้านบนของเสานะคะ ถ้ามีรางรถไฟ1รางนะคะ นั่นก็หมายความว่า มีกากบาทแค่1อันนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ มีกากบาท2อันเหมือนในข้อนี้ นั่นก็หมายความว่า รางรถไฟนั้นมีตั้งแต่2ราง หรือมากกว่านะคะ เอาละค่ะ เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อ 45 Voor welke weggebruikers waarschuwt dit bord นะคะ นั่นก็คือ ข้อนี้เขาถามว่า บอร์ดนี้ห้ามใครบ้างไม่ให้เข้าไปใช้ถนนนี้นะคะ บอร์ดนี้ ห้ามใครบ้างไม่ให้เข้าไปใช้ถนนนี้นะคะ ข้อ R Voetgangers Fietsers en snorfietsers นะคะ นั่นก็คือห้ามไม่ให้ คนเดินเข้าไป และก็ห้ามรถจักรยาน และสกูตเตอร์เข้าไปใช้ถนนเส้นนี้นะคะ ข้อ B Alleen fietsers en snorfietsers นะคะ นั่นก็คือห้ามเฉพาะรถจักรยานและ รถสกูตเตอร์นะคะ ข้อ C Fietsers Snorfietsers en Bromfietsers นะคะ นั่นก็คือห้ามไม่ให้รถจักรยาน รถสกูตเตอร์ และ รถจักรยานยนต์เข้าไปใช้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าข้อนี้ ข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C นะคะ บอร์ดนี้เป็นบอร์ดห้ามไม่ให้ รถจักรยาน รถสกูตเตอร์ และรถจักรยานยนต์เข้าไปใช้นะคะ ห้ามไม่ให้ รถจักรยาน สกูตเตอร์ และ รถ มอเตอร์ไซค์เข้าไปใช้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อ 46 Welke bord waarschuwt voor spelende kinderen op de rijbaan นะคะ ข้อนี้เขาถามว่าบอร์ดไหนเป็นบอร์ดคำเตือน ให้ระวังเกี่ยวกับเด็กที่จะมาเล่นอยู่บนถนนนะคะ ข้อนี้เขาถามว่า บอร์ดไหนเป็นบอร์ดคำเตือน ให้ระวังเด็กที่จะมาเล่นอยู่บนถนนนะคะ ข้อ A Alleen bord A ข้อ B Alleen bord B ข้อ C บอร์ด R and B เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าข้อนี้ บอร์ดไหนคะเป็นบอร์ดคำเตือน ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเด็กที่จะมาเล่นอยู่บนถนนคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C บอร์ด R and B ค่ะ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่างสองบอร์ดนี้กันเลยนะคะว่า แตกต่างกันยังไงนะคะ เราไปดูบอร์ด R กันก่อนค่ะ บอร์ด R นี้เป็นสัญลักษณ์ของบอร์ด Erf นะคะ บอร์ด Erf นี้นะคะจะเป็นบอร์ดย่านชุมชนนะคะ หรือย่านที่อยู่อาศัยนะคะ เพราะฉะนั้นย่านนี้อาจจะมีเด็กๆมาเล่นอยู่บนถนนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องระมัดระวังเด็กที่จะมาเล่นอยู่บนถนนค่ะ ส่วนบอร์ด B นะคะ บอร์ด B นี้เป็นบอร์ด Spelende Kinderen นะคะ บอร์ดนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นบอร์ดคำเตือน เกี่ยวกับให้ระมัดระวังเด็กที่จะมาเล่นอยู่บนถนนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ทั้งสองบอร์ดนี้จึงถือว่าเป็นบอร์ดคำเตือนเกี่ยวกับให้ระมัดระวังเด็กที่จะมาเล่นอยู่บนถนนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อ 47 Waar houdt u hier rekening mee นะคะ นั่นก็คือข้อนี้เขาถามว่า เมื่อคุณเห็นบอร์ดนี้นะคะ เมื่อคุณเห็นบอร์ดนี้ คุณจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะ คุณจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะ ข้อ A Alleen filevorming นะคะ นั่นก็คือนึกถึงเฉพาะการจราจรที่แออัด หรือว่ารถติดเพียงอย่างเดียวนะคะ ข้อ B Alleen voetgangers die rustig afremmen นะคะ ข้อนี้ขออนุญาตแปลง่ายๆนะคะสำหรับข้อ B นั่นก็คือคำนึงถึงเฉพาะ เขาบอกว่ายังไม่ถึงจุดหมายนะคะ ค่อยๆเหยียบเบรกนั่นเองค่ะ ข้อ C Filevorming en afremmende voetgangers นะคะ นั่นก็คือ ข้อนี้เราควรจะคำนึงถึงการจราจรที่แออัดนะคะ และก็เหยียบเบรกนะคะ ก่อนที่จะเข้าใกล้สัญญาณจราจรนั่นเองค่ะ เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าคำตอบข้อนี้คำตอบข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C ค่ะ ทีนี้เราไปดูกันค่ะ เขาบอกว่า Dit bord waarschuwt voor nadering verkeerslichten นะคะ นั่นก็คือเขาบอกว่าบอร์ดนี้ เป็นบอร์ดคำเตือนนะคะ ของการเข้าใกล้ไฟสัญญาณจราจรนั่นเองค่ะ Als de verkeerslichten op rood staan, wordt er afgeremd en kan er file ontstaan นะคะ นั่นก็คือเขาบอกว่าถ้าป้ายนี้ขึ้นสัญญาณไฟแดงนะคะ เราจะต้องเหยียบเบรกเพราะว่าข้างหน้าอาจจะมีการจราจรที่แออัด หรือว่ารถติดเกิดขึ้นข้างหน้านะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อ 48 Welke bord F Vaste Uitwijkroute aan นะคะ ข้อนี้เขาถามว่า บอร์ดไหนนะคะที่เป็นบอร์ดบอกทางออกนะคะ บอร์ดไหนที่เป็นบอร์ดบอกทางออกนะคะ ข้อ R บอร์ด R ข้อ B บอร์ด B ข้อ C บอร์ด C เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าข้อนี้บอร์ดไหนคะที่เป็นบอร์ดบอกทางออกคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ R ค่ะ บอร์ด R ทีนี้เราไปดูความแตกต่างของบอร์ดทั้ง 3 บอร์ดกันเลยนะคะว่าแตกต่างกันยังไง เราไปดูบอร์ด R กันก่อนค่ะ บอร์ด R นี้เรียกว่า Uitwijkroute นะคะ Uitwijkroute นะคะ นั่นก็คือเป็นบอร์ดที่บอกทางออกนั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดูบอร์ด B กันค่ะ บอร์ด B นี้เป็นบอร์ด Omleiding Route นะคะ นั่นก็คือบอร์ดนี้ เป็นบอร์ดที่บอกว่าให้เราขับรถอ้อมไปทางขวามือนั่นเองนะคะ ส่วนบอร์ด C นะคะ บอร์ด C นี้เป็นบอร์ด Route naar parkeergarage นะคะ นั่นก็คือบอร์ดนี้เป็นบอร์ดบอกทางที่จะไปโรงจอดรถนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อ 49 De verkeersregelaar geeft dit stopteken aan het verkeer. Het verkeer dat moet stoppen nadert de verkeersregelaar นะคะ เอาละค่ะ ข้อนี้ขออนุญาตแปลง่ายๆนะคะ จะได้ไม่ต้องงงนะคะ ข้อนี้เขาถามว่า เมื่อคุณเห็นผู้ควบคุมการจราจรนะคะ เมื่อคุณเห็นผู้ควบคุมการจราจรนะคะ ใช้มือขวานะคะ ขัดไว้ข้างหลังแล้วยกมือซ้ายขึ้นนะคะ เขาบอกว่า รถที่มาจากฝั่งไหนจะต้องหยุดนะคะ รถที่มาจากฝั่งไหนจะต้องหยุดนะคะ ข้อ R Alleen van voren นะคะ นั่นก็คือเฉพาะรถที่มาจากด้านหน้านะคะ ข้อ B Alleen van achteren นะคะ นั่นก็คือเฉพาะรถที่มาจากด้านหลังนะคะ ข้อ C van voren en achteren นะคะ นั่นก็คือจะต้องหยุดทั้งรถที่มาจากด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าข้อนี้ รถที่มาจากด้านไหนที่จะต้องหยุดคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ R Alleen van voren นะคะ นั่นก็คือ เฉพาะรถที่มาด้านหน้าที่จะต้องหยุดนะคะ เราไปต่อกันในหัวข้อถัดไปกันเลยนะคะ ข้อ 50 De verkeersregelaar geeft dit stopteken aan het verkeer. Het verkeer dat moet stoppen nadert de verkeersregelaar นะคะ ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เขาถามว่า เมื่อคุณเห็นผู้ควบคุมการจราจร ให้สัญญาณมือทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ เมื่อคุณเห็นผู้ควบคุมการจราจร ให้สัญญาณมือทั้งสองข้างแบบนี้ รถที่มาจากฝั่งไหนจะต้องหยุดคะ ข้อ R Alleen van voren นั่นก็คือ เฉพาะรถที่มาจากด้านหน้าอย่างเดียวนะคะ ข้อ B Alleen van achteren นั่นก็คือเฉพาะรถที่มาจากด้านหลังอย่างเดียวนะคะ ข้อ C van voren en achteren นะคะ นั่นก็คือ รถที่มาจากด้านหน้าและด้านหลังจะต้องหยุดนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคิดว่า สัญลักษณ์แบบนี้รถที่มาจากฝั่งไหน จะต้องเป็นฝั่งที่หยุดรถคะคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อ C Van voren en achteren นะคะ นั่นก็คือ รถที่มาทั้งจากด้านหน้าและด้านหลังจะต้องหยุดรถนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบอร์ดจราจรในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมแนะนำติชมคลิปเข้ามาได้นะคะ จะได้นำไปพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆโชคดีในการสอบนะคะสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้วันสอบ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ